กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูเลขเด็ดนะคะ เจอกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้ วันนี้แอดมาพบกับแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นเรามาดูสถิติผลหวยของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางคือเลขเด่นสามและเลขรองสี่นะคะ เลขเด่นสามที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าทุกนอยนะคะ โดยเริ่มจากสามตัวบนของนอยเฉพาะกิจออก ศูนย์ห้าสาม นะคะ สองตัวบนของนอยพิเศษออก หนึ่งสาม สองตัวบนของนอยปกติออก เจ็ดสาม นะ และสองตัวบนของนอย วี ไอ พี ออก แปดสาม นะคะ สรุปเลขเด่นสามที่แอดให้เป็นแนวทางเข้าทุกนอยนะคะ เอฟ ซี และในส่วนของเลขรองสี่ก็เข้าเช่นกันนะ โดยที่สองตัวล่างของนอยพิเศษออก สี่แปด นะคะ แล้วก็สองตัวล่างของนอยปกติก็ออก หกสี่ นะ สรุปเลขรองสี่ที่แอดให้เป็นแนวทางก็เข้าไปสองนอยนะคะ สรุปงวดที่แล้วถือว่าแนวทางที่แอดให้ทั้งเลขเด่นแล้วก็เลขรองก็เข้าหลายนอยนะคะ แทบจะเรียกว่าเข้าทุกนอยก็ว่าได้นะ สำหรับใครที่ชอบเลขเด่นสามแล้วก็เลขรองสี่แอดก็ขอแสดงความยินดีนะคะ และก็หวังว่าทุกท่านจะโชคดีนะคะ เรามาดูในส่วนของกลุ่มเลขเจาะกันบ้างนะคะ งวดที่แล้วอ่ะแอดให้แนวทางเลขเจาะก็คือเลขเด่น เลขเจ็ดสามนะคะ อันนี้ก็เข้าสองตัวบนของนอยปกตินะ เนื่องจากผลหวยออก เจ็ดสาม นะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลข สี่หก นะคะ อันนี้ก็เข้าสองตัวล่างของนอยปกตินะคะเนื่องจากผลหวยออก หกสี่ นอยนี้อาจจะไม่ตรงแต่ก็ใกล้เคียงนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ตัวเจาะตัวสุดท้ายที่แอดให้เป็นแนวทางก็คือเลขเจ็ดหกนะคะ อันนี้ก็เข้าสองตัวล่างของนอยเฉพาะกิจนะคะ นอยนี้ก็อาจจะไม่ตรงแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะคะ เพราะว่าผลหวยออกหกเจ็ดนะคะ สรุปแล้วตัวเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางก็เข้าไปสามนอยนะคะ แม้ว่าจะไม่มาทุกนอย แต่ก็ถือว่ามีแนวทางให้ได้ลุ้นกันตลอดนะคะ ใครที่ตามกันอยู่ แอดหวังว่าคงจะได้รับโชคกันไปบ้างนะคะ แต่ว่าในส่วนของเรื่องของตัวเลข แอด ย้ำเสมอนะคะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ และมันก็เป็นความเชื่อโดยส่วนตัวของตัวแอดเองนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้างวดที่แล้วใครพลาดไปไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะหวยฮานอย มีให้โอกาสได้ร่วมสนุกกันทุกวันนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เอ่อ ขอบคุณทุกกำลังใจจาก เอฟ ซี ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ แอดดีใจนะคะที่ได้เอ่อมาแบ่งปันแนวทางให้กับทุกท่าน และก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆ รับทรัพย์กันทุกวันนะคะ เอาละค่ะ งวดที่แล้วผ่านไปแล้วนะ มาติดตามแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขเด่นวันนี้ เด่น เจ็ด รอง แปด ตัวเจาะ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง แปด สาม แปด หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ และ เก้า แปด ชุดสามตัว หนึ่ง หก เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม แปด เก้า และ หก สาม แปด เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตาม ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ